สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไปดูวิธีการแก้ไขสติกเกอร์ไลน์นะคะ ที่ไลน์เขาตรวจสอบกลับมาพิจารณาแล้วว่าสติกเกอร์ของเราไม่ผ่าน เขาจะส่งมาทางอีเมลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตากันค่ะ เราไปเปิดอีเมลของเรานะคะ เขาจะบอกว่านี่เลยปฏิเสธคำขอ รายละเอียดให้ไปดูที่ศูนย์ข้อความโดยที่คลิกลิงก์ข้างล่างนะคะ เราก็คลิกไปเลยค่ะ พอคลิกลิงก์แล้วจะเข้าสู่หน้าตาของ ไลน์ Creator Market นะคะ ให้เราลงทะเบียนเข้าระบบแล้วคลิกที่หน้าของฉันค่ะ จากนั้นไปที่ศูนย์จัดการสติกเกอร์นะคะ แล้วก็เราจะเห็นว่าสติกเกอร์ของเราจะมีตัวไหนที่ไม่ผ่านค่ะ เราในภาพเราจะเห็นว่าสติกเกอร์ตัวที่ แปด กับตัวที่ สิบเอ็ด ไม่ผ่านนะคะ สติกเกอร์ซ้ำกัน หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ พอเราเห็นแล้วนะคะว่าสติกเกอร์ของเราไม่ผ่านเพราะอะไร เพราะว่ามันซ้ำกัน ให้เราดำเนินการแก้ไขสติกเกอร์ใหม่นะคะ โดยที่เราไปแก้ไขในสติกเกอร์เราปรับขนาดอะไรให้ถูกต้องตามกฎของ ไลน์ แล้วเราก็คลิกที่ Edit ค่ะ เป็นการแก้ไขสติกเกอร์ตัวใหม่เข้าไปนะคะ ให้เราคลิกที่ตัวอัปโหลดสีเขียวๆอะค่ะ แล้วก็เรากดปุ่มเข้าไปเลย พอกดไปพับก็ให้เรานำเข้าสติกเกอร์ตัวใหม่ที่เราแก้ไขเรียบร้อยแล้วเข้าไปนะคะ เราก็จะได้สติกเกอร์ตัวใหม่แทนสติกเกอร์ตัวเก่าแล้วค่ะ จากนั้นให้เราคลิกที่ปุ่มสีเขียวนะคะ Request ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือว่าส่งตรวจใหม่ค่ะ เพื่อที่จะที่จะให้ไลน์เขาตรวจสอบแล้วก็อนุมัติอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าสติกเกอร์ไลน์ตัวที่เราแก้ไขไปแล้วมันถูกต้องหรือเปล่าค่ะ ถ้าเกิดสติกเกอร์ไลน์ของเราที่แก้ไขถูกนะคะ ตามกฎของไลน์แล้ว เขาก็จะส่งอีเมลมาให้เราค่ะว่าสติกเกอร์ของเราผ่าน และในแถบการจัดการสติกเกอร์นะคะ เราก็จะเห็นว่าสติกเกอร์ของเราสถานะก็จะเปลี่ยนไปแล้วค่ะ จากการที่ถูกปฏิเสธนะคะ สถานะของเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นรอการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตามภาพในคลิปเลยค่ะ ถ้าสติกเกอร์ของเราผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ ทางไลน์เขาจะส่งอีเมลมาให้เราทราบเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะแจ้งเราเหมือนเดิมนะคะว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าผ่านแล้วก็จะบอกว่าสติกเกอร์ของคุณได้รับการอนุมัติค่ะ แล้วก็ดำเนินการขายในสติกเกอร์ไลน์ในช็อปไลน์ได้เลยค่ะ